รู้ไหม ในช่วงสงครามเย็น สหรัฐเคยมีแผนสุดบ้าคลั่ง ที่ดูเหมือนหลุดมาจากหนัง StarWars จริง ๆ แผนนี้ชื่อว่า Strategic Defense Initiative หรือ SDI คนเลยเรียกกันว่า โครงการ StarWars เป้าหมายคืออะไร ป้องกันอเมริกาจากขีปนาวุธนิวเคลียร์ของโซเวียต โดยการสร้างโล่พลังบนอวกาศ ไอเดียบอกว่าจะใช้ดาวเทียมติดเลเซอร์ อาวุธพลังงานสูง และระบบยิงสกัดกลางอวกาศ เพื่อทำลายจรวดข้ามทวีปก่อนจะตกถึงพื้น ฟังดูเหมือนหนัง แต่ใช่ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ในยุคนั้น เพราะต้องใช้เทคโนโลยีที่ยังไม่มีจริง ทั้งเลเซอร์พลังสูง แหล่งพลังงานบนอวกาศ และระบบตรวจจับขั้นเทพ สุดท้ายโครงการนี้ถูกยกเลิก แต่ผลกระทบใหญ่คือ มันทำให้โซเวียตกลัวว่ามันจะสำเร็จจริง จนเร่งใช้งบป้องกันตัวมหาศาล ซึ่งหลายคนเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่โซเวียตล่มสลายในที่สุด แผนที่เหมือนหนัง แต่เปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกจริง ๆ